ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กดแชร์กันเยอะๆนะครับ
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราอยู่กันในเกม A Last Shot นั่นเอง ซึ่งเป็นเกมของเกมของ Facebook โดยเกมเกมนี้เล่นง่ายมาก แล้วก็แม่งทำแม่งตายแม่งก็ ทุเรศมาก อย่างนี้เป็นต้น เดี๋ยวเอาใหม่ คือไม่ไม่ยอม อืม อืม ต้องต่อกันที่เลเวลสอง อืม อืม มาแล้วครับกับเลเวลสาม นี่เลเวลสี่เกมนี้เล่นได้ใน Facebook เล่นได้ ทั้งในมือถือทั้งในคอมเลยมั้ง ต่อกันที่เลเวลห้า เฮีย เดี๋ยวเอาใหม่ เอาละมาใหม่ เจ้าคิดว่าเจ้าชนะข้าได้ง่ายๆเหรอเออ มันไม่ง่ายอย่างที่เจ้าคิด เออแล้วเราก็ชนะแล้ว ส่วนตรงนี้พอกดเข้ามาตรงฮีโร่แล้วเราก็จะสามารถสุ่ม random เพื่อที่จะสุ่มเอาตัวละครต่างๆได้ มีหลายตัวเลย ใช้ตัวนี้ไปก่อน นี่ก็ดูโฆษณาได้สองครั้งต่อวัน นี่เช็ค set in login เอา โอเค มาต่อกันที่เลเวลหก ครับเรามาต่อกันที่ด่านที่เจ็ด เอ๊ะทำไมมีจุดแดงๆขึ้นตรงฮีโร่โอ้โหเราสามารถสุ่มสี่ร้อยเหรียญ ในตัวอะไรเนาะเย็ดเค นี่ตัวสุดเท่เลย เดี๋ยวใช้ตัวนี้ดีกว่า อืมความสามารถก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสองนัด ตอนแรกนึกว่าเปลี่ยนจากตัวมันเป็นความสามารถด้วย วิวแปด อืมชีพหาย จบเลยกู ก่อนจบคลิปนี้ผมจะมาลองสุ่มดูอีกตัวหนึ่ง ดีกว่าชุบ สุ่มเลย ได้ ได้อควาแมน เรามาลองดูความสามารถของอควาแมนดีกว่า เมื่อกี้เราแพ้ไปแล้วละดาว ผมจะมาเริ่มใหม่ ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้า See you again goodbye ก็ถ้าถึง ถ้าถึงสามร้อยผู้ติดตามเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะทำคลิปเกมนี้ขึ้นมาใหม่คลิปหนึ่ง ที่เป็นด่านที่เลเวลสูงกว่าเดิมอย่าลืมติดตามกันเยอะนะครับ ถ้าถึงสามร้อยผู้ติดตามเมื่อไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวจะแจกลิงก์เกมเพิ่มด้วย บาย คือให้